ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมช่อง AHLEXTH นะครับอยู่ในเกม FIFA ONLINE4 ครับผมทุกคนเช่นเคยครับคลิปนี้เป็นคลิป ไอ ดี ดอง ไอ ดี หลักผมเองนะผมยังทำทีมไม่เสร็จเลยนะเป็น full ที่เรียกว่าจะทำ full full ทีมมาดริดนะครับแต่ไปไปมาๆผมอยากทำเลสเตอร์นะแต่พอทำไปนะเลสเตอร์กูจะตกชั้นแล้วทุกคนขอโทษขออภัยคำหยาบล่วงหน้าเลยนะครับอาจจะมีหลุดมาบ้างนะก็ ไอ ดี นี้ผมดองมาของเดือนนี้แหละพฤษภานะยี่สิบสองวันนะอันนี้วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามเนาะเราก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะมันจบกับกิจกรรม CHAMPION Pass ซีซั่นสามสิบ นะทุกคนกำลังจะจบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาจัดอันนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี ดองของเราสาม ยี่สิบสอง วันแล้วก็ซื้อ CHAMPION Pass นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงกดล็อก CHAMPION Pass เนี่ยสามร้อยบาทเราจะได้มาทั้งหมดกี่ M นะผมว่ารวมๆผมตั้งไว้สัก สี่หมื่น M ถึงเปล่าวะน่าจะถึงนะ สี่หมื่น M นะผมว่านะขนาดดองสิบกว่าวันนะประมาณดองประมาณสิบวันอะเราก็ได้ตังค์มาแล้วประมาณ สองหมื่น M อะนะครับอันนี้ดองยี่สิบสองวันแล้วก็เติมอีกสามร้อยนะครับที่ดองมายี่สิบสองวันคือไม่ได้เติมเลยนะอันนี้เพิ่งมาเติมนะครับซื้อไปเลยครับสองร้อยเก้าสิบนะครับประมาณสามร้อยแหละนะครับเราก็จะได้เต็มนี้เลยเสียงอาจจะเบาหน่อยนะทุกคนดึกแล้วครับตีสี่ เอ้าทำไมไม่ไปวะเนี่ยโอเคอ่ะเรารับมาทั้งหมดเลยครับซีซั่นที่สามสิบนะครับเราก็เวลสามสิบพอดีเนาะได้รับของตามนี้เดี๋ยวรีก่อนแป๊บนึงเผื่อของมันยังไม่เข้านะเออแล้วก็รับ special reward ครับรับรางวัลมาเวลสามสิบมีการ์ดสุ่มอ่ามีการ์ดบวกแปดนะครับแล้วก็สุ่มหกถึงแปดอ่าการ์ดป้องกันอัปเกรดนะครับประมาณนี้นะเออเดี๋ยวค่อยไปดูครับกิจกรรม Champion Point อันนี้เรารับไปหมดแล้วอ่ะเราก็จะได้เหรียญ token spin มานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญคือเราจะได้รางวัลทั้งหมดนี้เลยนะครับถ้าเราซื้อสามร้อยนะทุกคน เราน่าจะได้การ์ดลุ้นบวกแปดเนี่ยเยอะอยู่นะทุกคน ผมตีไว้ราวๆ ห้าหมื่น เอ็ม เลยอ่ะตีไปเลย ห้าหมื่น เอ็ม ผมว่าน่าจะถึงอยู่นะครับเงิน M ล้วนเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณสัก สี่หมื่น เอ็ม นะครับ สามหมื่น สี่หมื่น เอ็ม อ่ะขายได้รวมๆนะถ้าเอานักเตะไปขายด้วยเนี่ยผมว่าน่าจะถึง ห้าหมื่น อยู่นะทุกคนสำหรับดองมา ยี่สิบสอง วันนะครับแล้วก็เติมอีกสามร้อยนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะถึงตามเป้าที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะทุกคนอาจจะเสียงดังแบบว่าเวลาดีใจอ่ะเวลาแบบเปิดได้ตัวดีๆแล้วดีใจอาจจะไม่ได้เสียงดังนะ <laughs> ตอนนี้อยู่หอนะครับมาจะเปิดจะเปิดเทอมแล้วเนาะก็มหาลัยก็จะเปิดแล้วนะครับก็เลยมาอยู่หอนะทุกคนเสียงอาจจะดังไม่ค่อยได้โอเคเรารับมาครบหมดแล้วนะครับรับหมดแล้ว special reward ก็รับมาหมดแล้วโอเคของโคตรเยอะทุกคนบอกเลยบอกเลยว่าการ์ดโคตรเยอะนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเลยลุ้นลอตเตอรี่ก่อนเลยลอตเตอรี่ล็อตแรกหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นครับผมไป โอ้เยอะมากบอกเลยว่าเยอะจริงครับทุกคนคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ <laughs> ใครอยากดูตอนเปิดการ์ดก็รีข้ามไปก่อนเลยนะครับ skip ข้ามไปเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นปั๊บ ตังค์เยอะอยู่โอเคอยู่นะครับ กล่องนี้ผมไม่ได้หวังอะไรเลยหวังแค่ตังค์นะครับอ่ะล็อตสองอีกสี่สิบแปดอันนะ ก็รวมๆลอตเตอรี่นะครับของเรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดชิ้นนะครับทุกคนเยอะมากเกือบสองร้อยครับขาดอีกแค่สองอันนะถ้าเล่นวันนี้ก็จะเป็นสองร้อยกว่าเลยนะโอเคอื่นๆของเรามีแค่ ซี พี นะครับเปิดไปก่อนอุ้ยเดี๋ยวนะเหรียญนี้สี่สิบสามเหรียญกี่กรัมหมดยังวะเนี่ยโอเคหมดวันที่สามสิบเอ็ดเรามีสี่สิบห้าเหรียญเลยนะเนี่ยสี่สิบห้าเหรียญเลยนะจัดไปครับทุกคนอันนี้ไม่ได้หวังอะไรมากมายครับ <laughs> น่าจะล็อกเนี่ยอยู่หนึ่ง สอง สามแล้วก็ สองร้อย เอ็ม หนึ่งร้อย เอ็ม เนี่ยน่าจะล็อกแค่ห้าอันนี้นะแต่ดูเหมือนจะออกแค่สามอันนี้นะไม่ไปไหนเลยครับโอเคมา ร้อย เอ็ม แล้วอันนึงโอเคน่าจะมีแค่นี้จัดไปอันนี้ก็คือแบบว่าเล่นอ่า manager แล้วก็เล่น rank หนึ่ง หนึ่งนะครับ ทุกวันนะครับตลอดยี่สิบสองวันที่เราเก็บมานะครับก็ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะทุกคนบอกว่าย้ำว่ายังไม่เปิดอะไรเลยนะโคตรเยอะบอกเลยเปิดกันแบบตาเปียกตาแฉะครับผมคลิปนี้ว่าจะทำสามสิบวันแหละทุกคนนะแต่ CHAMPION PASS มันจะหมดแล้วไงก็เลยมาทำพร้อมกับ ไอ ดี ที่ผมดองไว้เลยแล้วกันนะเป็น ไอ ดี หลักผมด้วยนะกำลังทำเลสเตอร์ซิตี้ครับแต่ตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่ครับเหลือนัดสุดท้ายนะก็เพิ่งเตะจบไปเมื่อกี้เลยผมเพิ่งดูจบเลยนะครับ <laughs> อ่าเลสเตอร์กับอ่านิวคาสเซิลนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ เนาะไม่มีสกอร์ครับแบ่งแต้มไปคนละหนึ่งแต้มครับต้องลุ้นเอเวอร์ตันแพ้นะแล้วก็เลสเตอร์ต้องชนะครับผมถึงจะไม่ตกชั้นนะครับถ้าเลสเตอร์ชนะแล้วเอเวอร์ตันแพ้นะเอเวอร์ตันก็จะตกชั้นเนาะแล้วก็ลีดถ้าลีดแพ้สเปอร์อีกก็ลีดก็จะตกนะครับเซาแธมป์ตันก็คือตกไปแล้วนะครับไม่เป็นไรตกก็ไม่เป็นไรเรายังเชียร์เหมือนเดิมครับเนี่ยเหมือนล็อกอยู่สี่อันนี้นะทุกคน สองร้อย เอ็ม ไม่มาเลยนะครับ แต่ผมอยากได้ตังค์มากกว่านะ หนึ่งร้อย เอ็ม กับ สองร้อย เอ็ม เนี่ยอยากได้อันนี้มากกว่า อุ้ยสี่สิบห้าครั้งนะเราได้รับไอเทมทั้งหมดนี้เลยนะทุกคนเอาเรื่องแล้วก็ได้รับอันนี้อีกสี่ครั้งเหรอสี่ชุดเหรอน่าจะใช่นะ ซี พี เป็น สี่พัน อันนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดู บี พี เรากันต่อโอ้โหพันล้านห้าอันเลยนะ <laughs> เยอะมากโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นแรกครับผมมีอยู่ หกพัน นะผมว่าอันเนี้ยล็อตเนี้ยน่าจะหมื่น เอ็ม ครับโอ้โหหมื่นหกเลยเหรอหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นแรกครับโอ้โหแล้วก็สองร้อยห้าสิบอีกนะครับยังเหลืออีกด้วย สามร้อยชิ้นแล้วครับผมตอนนี้ไปกี่ เอ็ม แล้ว สี่หมื่น ครับโอ้โหเกินคาดเราแล้วนะเกินคาดเราแล้วนะทุกคนโอ้โหยังเหลืออีกครับอีกสี่สิบหกอันนะอันนี้นะรับสุ่มเงินสี่สิบหกอันได้มาอีกตอนนี้ สี่หมื่นแปดพัน แล้วครับแล้วก็สุ่มเงินนะครับผมมีถึง หมื่น เอ็ม ด้วยนะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เหรอ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เอ้ยได้แค่ สองพันห้าร้อย เองเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้โห ห้าร้อย เอ็ม ถึง หนึ่งหมื่น ได้แค่แปดร้อย ไอ้เหี้ยได้น้อยมากครับ ห้าหมื่น เอ็ม ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด สี่หมื่นสี่พัน เนาะเงิน เอ็ม ล้วนเราอ่ะเริ่มเปิดอะไรก่อนดีทุกคนเอาเป็นการ์ดพวกบวกหนึ่งเดี๋ยว ต้องเคลียร์มันออกว่ะเดี๋ยวนะ เยอะมากนะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เปิดแค่การ์ดที่มันสุ่มเป็นระระดับอ่าบรอนซ์ไปก่อนนะทุกคน พวกบวกหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดแค่แบบการ์ดที่มัน stat เยอะๆนะครับ เนี่ยบวกหนึ่งถึงบวกสามบวกสี่อะไรเงี้ยนะครับ บวกสองบวกสามบวกสี่อะไรเงี้ย เราเปิดไปก่อนเลยยี่สิบสามฮีโร่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับผมสำหรับ สุ่มบวกหนึ่งถึงบวกสี่นะครับ อาจจะ lag ๆหน่อยนะทุกคนผมขออภัยด้วยนะ ผมยังไม่ได้เพิ่มไปเพิ่มแรมโน้ตบุ๊กผมเลยนะ <laughs> ยังไม่มีตังค์ครับ ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ครับพันล้าน up อยู่ ปี บี ดับเบิลยู ซี ครับ ลามอสบวกสองพันล้านครับ นอกนั้นไม่ถึงพันเลยครับ เอ้ย มีการ์ดออสปอตไลท์บวกห้าด้วยเหรอ เอ้ย มีการ์ดดีให้สุ่มอยู่นี่หว่าอ่ะสามถึงหกครับโห E ยี่สิบเอ็ด lag มาตั้งแต่ไกลเลยครับ ไม่ได้ลุ้นเลย <laughs> คือเห็นหมดแล้วอะ ไม่ถึงพันล้านด้วยนะ น่ะ เห็นไหม E ยี่สิบเอ็ด บวกหกซันโชสามร้อยล้านโอ้โห กากมาก ทีมน่าจะไม่เต็มหรอกนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์พวกร้อย up ไปก่อนแล้วกันนะ บวกหนึ่งนะบวกหนึ่งร้อย up ครับทุกคนอ้าวมีบวกห้าลงเหลืออยู่ เปิดไปด้วยเลยแล้วกัน นี่ก็ stat น้อยครับ เปิดไปเลย มี อาร์ ที เอ็น การ์ดออด้วยนะ เออ อาร์ ที เอ็น ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะทุกคน <laughs> ไม่ได้เข้าไปดูเลยนะ แต่รู้ว่าว่ามีอัปเดตเข้ามานะครับ โอ้ทีมเต็มด้วยครับ เปิดได้แค่ หกสิบสาม ชิ้นนะ ปีสปอตไลท์เหรอ เห็นมันผ่านนะ สปอตไลท์จริงครับ บวกหนึ่งสปอตไลท์ไข่ว่าร้อยหกลูดิเกอร์เก้าร้อย เอ็ม ครับ มีเบคแฮมโผล่มาด้วยนะ ผมมีบวกห้ามาด้วยครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ทีมแป๊บหนึ่งทุกคน โอเคแลกเปลี่ยนไปเลยครับ พันเก้าร้อย ไม่รู้ว่าขั้นต่ำตอนนี้มันแลกเปลี่ยน ได้เท่าไหร่ น่าจะสองไม่เกิน สองพัน เอ็ม เหมือนเดิมมั้งนะครับ ปั๊บ อือหือไม่มีปีดี เอาตังมาเพื่อน เอาตังมา ตัวอะไรก็ได้ที่ขายได้ไม่ได้สักตัว อ่ะ ตัวนี้ไปตีบวกเล่นๆแล้วกันนะ เอาไปตีบวกขำๆครับ เดี๋ยวค่อยจัดท้ายคลิป เคลียร์ทีมไปก่อน เฮ้ย บี ที บี เว้ย บี ที บี มาเว้ย บี ที บี โอ้ในมา โอเค ยังขายได้แหละ แลกไปพันหนึ่งได้มาสามร้อยเอ้ย ปีอะไรวะยี่สิบสามฮีโร่เหรอ กระดานหลังมาแบบ เต็มเลยนะ <laughs> ร้อยห้าครับ โคเลอร์เหรอ อืม พวกนี้ขายได้อยู่นะ บวกหนึ่งเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อที่แบบการ์ดที่มันได้ลุ้นนิดนึงขึ้นมานะครับ การ์ดเยอะมากนะ ไอคอนไปก่อนเลยแล้วกันนะ ตอเลสมาอีกก็ได้ไปหมื่น เอ็ม ขอหมื่น เอ็ม up ไม่เอาหลักร้อย ไม่เอาหลักพัน มา โอ้โห หลักร้อยครับ <laughs> เดนิซูเคอร์เฮียสามร้อยล้าน <laughs> ขอโทษขออภัยคำหยาบนะครับผมทุกคน อ่ะห้าถึงเจ็ดก่อนเลยแล้วกันนะ ใบแรกเลย จัดไป ค้างมานานแล้ว อาจจะ lag ๆนะทุกคน ผมขออภัยด้วยจริงๆนะ ผมยังไม่มีตังค์เพิ่มแรมนะ แรมแค่สี่กิกนะเอ้ย แรมเท่าไหร่วะแปดกิกดิ โอ้โห ไม่ถึงพันล้าน อี บี เอส กองเต้บวกหกครับ เปิดเงิน M มาก็ดีใจอยู่แหละนะ แต่ถ้าเปิดการ์ดแล้วได้ตัวแบบนี้ก็ไม่โอเคนะ <laughs> อ่ะบวกแปด stat น้อยๆครับ เปิดไปก่อนเลย อูอเก้าสิบหกบวกครับ บี ที บี มาเพื่อน บวกเจ็ดกุลลิตไป B อะไรวะ บี ที อาร์ เหรอ โอเค ไฟอยู่ บวกเจ็ด บวก เจ็ดครับผม stat ร้อยเจ็ดพันล้านครับ เฮ้ย มันไม่ใช่นะเพื่อน ไม่ใช่แล้วเพื่อน สปอตไลท์บวกห้าไป การ์ดออสปอตไลท์ครับ มันจะได้แค่ M ล้วนจริงๆเหรอ ฮะ แต่การ์ดลุ้นบวกแปดเราก็เยอะอยู่นะ เราค่อยไปลุ้นกันทีหลังครับ โอเคพันล้าน ขอสักห้าพันไป อีริกเซนสามพันสี่ตัวนี้น่าจะขายได้อยู่นะ เด็กแมนยูน่าจะดักกันเยอะนะครับ ไม่ไม่รู้อะ <laughs> ดักไว้ก่อน พูดดักไว้ก่อนนะ น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวต่อไปเป็นการ์ดลุ้นบวกห้าแล้วกันนะทุกคน อันนี้ stat ร้อยสี่ สองถึงห้า stat ร้อยสอง สองถึงห้าอ่ะ อันนี้แล้วกันนะครับ stat ร้อยสองครับ จัดไปโอ้ปีดีมากนะ สปอตไลท์ แอล เอ็น เอส พี แอล นะ stat overall เนี่ยเริ่มต้นที่ร้อยสองเนาะ พี ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง ปั๊บหลักพันอีกแล้วครับ บวกอะไร ร้อยแปดบวกห้ากูตัว สองพันสามครับทุกคน ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ rate นี้ <laughs> ไม่รู้ว่า rate นี้ดีหรือเปล่า อ่ะสองถึงห้าครับเสร็จอ่าอูอร้อยสี่ครับทุกคน อันนี้เพิ่มปีขึ้นมาเยอะหน่อยนะขอปี แอล เอ็น กับ เรอัลมาดริดไหมบวกห้าไหมเอ้ย ปีอะไรวะ เอฟ เอ โอ้โห โอ้โห กูถามจริง บวกสามป๊อกบ้า โอ้คำหยาบมาเต็มเลยกูขอโทษนะทุกคน ขออภัยด้วยครับผม อือหือเชี่ยแล้วเดี๋ยวสุ่มบวกแปดกี่การ์ดนะ กี่การ์ดเนี่ยสี่การ์ดนะสี่ใบครับห้าใบครับ อ่ะ เดี๋ยวสุ่มบวกแปดห้าใบครับ อันนี้ไปก่อนเลยครับ โอ้อเก้าสิบห้าครับ บี ที บี มาเพื่อน เบคแฮม บี ที บี บวกแปดมา โอ้โห ปีแคป ไฟ บวก บวกห้าแน่เลยว่ะ อืมบวกแปดครับผมใครก็ไม่รู้นะสี่พันหกครับแต่ยังดีที่ได้บวกแปดนะครับ <laughs> แต่ราคาเนี่ยดิ มันไม่ใช่ครับแบบนี้ลุ้นเชลซี Ambassador ครับหกถึงแปดนะใบนี้ อูอเก้าสิบห้าบวกครับ เชลซีมานี้เฮเฮรอเลยครับทุกคน แค่บวกหกก็แพงแล้วนะ หมื่นล้าน up ไปโอ้โห แอล เอช โอ้โหกูถามจริงบวกหก rate เปิดการ์ดฟีฟ่าตีสี่สี่สิบเอ็ดนะตอนนี้เชี่ยขนาดนี้เลยเหรอทุกคนผมถามจริงเหอะเหลือสามใบครับตอนนี้ ลุ้นบวกแปดของเราเหมือนจะเกลือนะเนี่ยเปิดการ์ดเนี่ยนะครับโอ้โหเปิดการ์ดเกลือมากเลยอะยี่สิบสองวันแล้วก็เติมสามร้อย มันได้อะไรไหมเนี่ยโอ้โหกัปตัน ปีแคป โอ้โห เชี่ยเอ้ยริวันโดบวกหก หกถึงแปดแต่มาแค่หกไม่อยากเปิดต่อแล้ว ปิดไฟนอนโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวผมไม่อยากเปิดต่อแล้วว่ะทุกคนเหลือแค่การ์ดบวกแปดเพียวๆเลยนะตอนนี้ไม่ไหวติง เนี่ยอีลิกเซนมีคนตั้งนะเราตั้งสูงไปก่อน ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งไปเลยแล้วกันนะเขาน่าจะตั้งไว้นานแล้วนะครับแบ่งไปครับแบ่งใช้ครับอ่ะเดี๋ยวมาชมกันการ์ดบวกแปดล้วนครับ โอ อ เก้าสิบกับเก้าสิบสี่นะดังนั้นการ์ดธรรมดาหมดครับอ่ะเก้าสิบไปก่อนเลยนะสามปีเหมือนกันนะ Hot วี ที อาร์ แอล เอช มาดูกันขอคุ้มๆสักตัวหนึ่งไปขอคุ้มๆสักตัวหนึ่งเอาจริงๆนะเปิด Champion Pass ผมไม่เคยได้แบบตัวละหมื่นล้าน up เลยไม่เคยได้เลยเอาจริงนะครับเปิด Champion Pass นะครับไม่เคยได้หมื่นล้านเลยนะตัวปังๆมาสักตัวมา แอล เอช ครับผม อือหือ โอ้โห overall ร้อยห้าดาลี่บลิน ไม่อยากเปิดเลยวะ CHAMPION Pass แบบได้ของกากขนาดนี้เลยเหรอ การ์ดย้อมแมวปะนี่ ไม่เอาแล้วนะ แอล เอช อะขอเป็น วี ที อาร์ ไปแกเรตเบลมาปีฮอนกับ วี ที อาร์ โอเค แอล เอช เหมือนเดิม ไอ้เหี้ย เหมือนไม่ได้ฟังกูพูดเลย โอ้โห stat ร้อยเก้าเหรอ โอ้โห ซาดิโอมานี่สามพัน โอ้โห โอ้ไม่ไหวจะเคลียร์ครับแบบนี้ทุกคน เปิดการ์ดเกลือมากโอ้เปิดไปหมดเลยแล้วกันนะพรุ่งนี้เปิดได้กี่ใบเนี่ย เปิดได้แค่เจ็ดคน ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเรามานับดูนะ สามร้อยบาทแล้วก็ดองอีก ยี่สิบสอง วันเราเนี่ย อ่ะดาริบินมีคนดักอยู่ จ่ายไป ซาดิโอมาเน่จ่ายไป แบ่งใช้ไป เดนิสซูเคอร์ ไป ขายไป โอ้ไม่ได้ตัวแบบปังๆมาเลยทุกคน ไม่ได้ตัวกากๆนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน ครับผมทุกคนตอนนี้ M เหลืออยู่นะครับ ที่ยังไม่รับเดี๋ยวตีบล็อกแปดก่อน อู้ rate เชี่ยจริงครับ เปิดตีสี่ครับ ไหนๆก็มาแล้ว <laughs> ไม่มีเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในความเกลือในคลิปนี้ด้วยนะครับ เติมไปสามร้อยนะ อือหือเรียบร้อยครับ ไม่ต้องลงต้องล่อกันแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามารับอ่ามานับอีกนะครับ ว่าที่เหลือที่ยังขายไม่ออกนี่เท่าไหร่ ที่ขายในตลาดตอนนี้ก็ หมื่นเจ็ดพัน นะทุกคน หมื่นเจ็ดพัน รวมอ่าถ้าขายออกผมว่าน่าจะได้ราวๆสักตีเป็นหมื่น หมื่นสองนะให้มันเป็นกลมๆกับตรงนี้นะ ก็จะได้เป็น หกหมื่น เจ็ดหมื่น เอ็ม ครับทุกคน ก็จะได้ประมาณ เจ็ดหมื่น เอ็ม นะครับ เหลือตัวพวกนี้มันขายไม่ได้เนาะราคาบั๊กเดี๋ยวเราเอาไปแลกเปลี่ยนครับ ก็โอเค ตามนั้นครับผมทุกคน ในตลาดก็ หมื่นเจ็ดพัน เนาะ เดี๋ยวรอขายผมว่าน่าจะได้ราวๆประมาณ ผมตีไป หมื่นสองพัน เนาะ ก็ได้มา เจ็ดหมื่น เอ็ม นะทุกคนทั้งหมดนะ รวมขายนะครับ ก็ หมื่นเจ็ดพัน นะทุกคน ดอง ยี่สิบสอง วันแล้วก็เติม สามร้อย อ่ะ ไปคิดดูกันเอาเองแล้วกันนะ เจ็ดหมื่น เอ็ม ของเราเนี่ย ยี่สิบสอง วัน แล้วก็เราเสียเวลาไป ยี่สิบสอง วัน แล้วก็เสียอีก สามร้อย เราได้มา เจ็ดหมื่น เอ็ม ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ ให้ทุกคนไปตีกันเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่าเนาะ มีแค่นี้แหละนะครับผมมีประมาณนี้เนาะ ฝากท่านผู้ชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ เช่นเคยครับผมต้องลาไปก่อนนะ เสียงเริ่มแหบแล้วตอนนี้ ไปละทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ แค่นี้แหละนะครับ ให้มาดูความเกลืออย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ